ສະບາຍດີຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ຊິໄປໃສ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ຊິໄປໃສ? ຊິອັນນັ້ນ ອ້ນວ່າຊິໄປອັນເອໂກສີ່ມິຕິເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໄປຖາມເບິ່ງໝໍດັອກເຕີໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ ຊິໄປຖາມເບິ່ງເພິ່ນ ແລ້ວກະຊິໄປປຶກສາໝໍແຫຼະ. ເພາະວ່າທາງໂຮງໝໍແຂວງເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເຮົານະ ໂຮງໝໍເມືອງຢາກໃຫ້ເຮົາຫາພົວພັນເນາະ ຕິດຕໍ່ໝໍໄວ້ ໃຫ້ໝໍຕິດຕາມ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຕິດຕາມ ເພາະວ່າເຈົ້ານະ ມັນພ້ອມແລ້ວຫັ້ນນະ ຄວາມໝາຍຂອງອັນແພດໝໍຢູ່ທາງໂຮງໝໍເມືອງເນາະ ກໍເລີຍເຮົາຊິໄປເອໂກສີ່ມິຕິເບິ່ງວ່າມັນໄດ້ຈັກສັບດາແລ້ວ ມັນອັນຮອດກຳນົດຜ່າແລ້ວບໍ່ ແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເບິ່ງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຟັງໝໍເພິ່ນ ດັອກເຕີເພິ່ນເວົ້າເນາະ.
ເພິ່ນກໍເລີ່ມຢູ່ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ຍາກແລ້ວກໍເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້ນ ໄປເບິ່ງນຳກັນ ຕິດຕາມເບິ່ງພຸ້ນແຫຼະ ເບິ່ງໝໍເພິ່ນຊິເວົ້າແນວໃດແນວໃດເນາະ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເພິ່ນຍັງຄາແຂກເພິ່ນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຕ້ອງລໍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ລໍເພິ່ນຄຸຍກັບແຂກເພິ່ນແລ້ວກ່ອນ ແລ້ວກະຊິເປັນຄິວເຮົາ ຄິວອ້ນເຂົ້າໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລີນິກທີ່ອ້ນມາກໍຄືຄລີນິກທ່ານໝໍບຸນໂຮມ ບຸນໂຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນຄລີນິກເກົ່ານີ້ແຫຼະ ທີ່ອ້ນເຄີຍມາເນາະ ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງປະຈຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຄລີນິກເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລີນິກທ່ານໝໍບຸນໂຮງ.
ເພາະຄັນເຮົາເຄີຍຜ່ານ ມັນຈະມີຄວາມສ່ຽງ.
ເຮົາອັນຍ່າງກໍເຈັບ ແບບມັນ ຂໍອະນຸຍາດນະ ມັນປວດ ມັນເຈັບໝົດນະ ແບບອະໄວຍະວະເຮົາກໍໄດ້.
ຈະໄດ້ແທກທັງສົ່ງທັງຕື່ມ ຫົວເຫຼັກມັນລົງຫຼາຍເດ້.
ຫົວເຫຼັກລົງຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຫົວຢູ່ລຸ່ມແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຫົວລົງລຸ່ມທີ.
ຮູ້ສຶກວ່າຄັບໝົດ ອຶດອັດໝົດ ຄືວ່າ.
ເອື້ອຍຊື່ແນວໃດ?
ຊື່ອ້ນ.
ອາຍຸຈັກປີ?
30.
บ้านอยู่
ໄຊອຸດົມ.
แม่ของบ่ทันแก่ปานใด ตัวเล็กมันใหญ่หน่อยหนึ่ง แม่ใหญ่เว้ยก็ได้เนาะ แม่ใหญ่ตัวเล็กก็ใหญ่เลยเว้ย
ຈັກໂລບໍ່
อย่างเดียวจัง
ຮອດບໍ່ 2 ໂລ?
กลัวแล้วเว้ย ถ้าเบิ่งจักหน่อย
ปาโต เบิ่ง
เออคอมพิวเตอร์บอก
ສີ່ມິຕິອັນນີ້ເນາະ ກະດູກເນາະ.
3 โล 3
ปาโต3โล3
แม่
3 ໂລປາຍ.
3 โลปลาย
ใหญ่บ่3โล3โล3
ได้อันไหนก็ได้อันไหนลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
นี่หำ
อืมแม่จู
คุยมันก็ป้อนออกมา
เฮา3 โล 6
เนาะ อ้วนบ่
เฮาบ่ได้ผ่า เฮาเกิดธรรมชาติ
อ่า3โล6บ่
แม่ใหญ่ไปก็ได้แหละบ่เป็นหยังแต่ว่าเป็นห่วงตัวที่ว่าเพิ่นเคยผ่ามาแล้วหั่นติ
แต่ว่าเพิ่นเคยผ่าแหละ
อืมแม่น
โดย
เฮา
กับอันความดันเฮาก็ขึ้นบางทีก็ขึ้นนะ
แม่นตัวนี้ต้องมีความเสี่ยงมันแค่อยากให้ผ่าออก
ร้อยปลายบ่
บ่เห็นหน้ามันบังนั่นได้หน้ามันเอามือบังไว้
อืมเอามือบังไปเห็น
อืม สะแข้งมาผิงนิดนึงนะ โอ้บังมือบังไว้เห็นสะแข้งมาอีกวันนึง
เอามือบังเห็น
โอเคระวังตกนะ มือบังบ่ยอมเอามือออกนี่เอามือใหม่เลย
อืม เห็นหน้ามัน
เด็กมือเด็ก
โดย เออเห็นหน้าเลย
นี่มือมันติงเด็กกำนั่นแดงๆอยู่
เออ
มือออกมือลูกมือออกจากแม่นั่นนึงเบิ่งดู บ่ยอมเอาออกมือเด็กกำติง
อืมบังหน้า
มาบังไว้อยู่
อืม
เอามือบายหน้าอยู่เด้เด้เอามือบ่
เอามือบายหน้าอยู่เนาะ
เออ บ่ยอมออก
มือบายหน้าแม่นอยู่บ่ให้เห็น
ตี
3 โล 3เนาะ
3 โล 3 3เกิดคือสิประมาณ3โล5 3โล6นี่แหละ
เพื่อเกิดเนาะ
3โล5สิประมาณนี้แหละ คันแม่นเฮาบ่เคยผ่านี่สิเกิดได้ถ้าปกติอยู่ ผู้ก่อนเป็นหยังเขาจังผ่าเกิดบ่ได้บ่
3 มื้อเจ็บ 3 มื้อ 3 คืนก็บ่เกิด
เออแม่นๆๆ
ไปเลย
คันเกิดยากจะเกิดยากเด้
จะพะ
คันมันบ่อยากนี่แหละ
ไปมื้อทำอิดก็สองซัง มื้อที่สองก็สองซัง มื้อที่สามก็ยังสองซัง เอ้า
ปากมดลูกมันบ่อยากเปิด
มันบ่เปิดเลยว่ะ ผ่าแล้ว
นั่นสีมันบัง บ่เห็น เห็นแต่เป็นตัวสี
บ่เห็นหน้าเนาะ ขาวดำมันเห็นเนาะ
ขาวดำเห็น แต่ถ่ายสีมาบ่ได้
หมอเพิ่นก็ว่าแข็งแฮงดี
แผลเกี่ยวคอก็บ่มี คันว่ามีแผลเกี่ยวคอก็บ่มี
ชุดก่อนน่ะพาดบ่าเนาะ ชุดก่อน
ชุดก่อน ชุดนี้บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย บ่มี
ปกติดีเนาะ
เออ ยังกายหน่อยนึง ยังกายบ่าหน่อยนึง พี้ ผ่านมาพี้ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวเนาะ
โดย โดย
กายบ่าอยู่ บ่ได้เกี่ยว โอเค
2 อาทิตย์เนาะ
แต่ว่าตัวเล็กมันใหญ่
บัดนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง สมาชิกก็ละตาฮับว่าซั่น มาเบิ่งพี่น้องว่าได
สบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งผลพี่น้อง
38 แล้วพี่น้องเอ้ย
38 อาทิตย์บ่
เบิ่ง
38 อาทิตย์ เพศชาย
เพิ่นว่าเพศชายเนาะพี่น้อง
เพศชายพี่น้อง
38 อาทิตย์กับ 0 วัน เพิ่นว่า เพิ่นนัดมื้อเกิดนะแม่นวันที่ 1 เดือน 11
ปี 2023
วันที่เกิด เพิ่นนัดเกิด
น้ำหนัก
น้ำหนัก 3 โล 3 แห่จับพื้นหลัง น้ำคาวปลาปกติ เพิ่นว่า เหน่งตีงดี อันนี้เส้นผ่ากลางหัวสองข้าง แล้วกะ
รอบฮอบหัว
ลวง
ลวงฮอบหัวเนาะ
นี่ประมาณนี้ เพิ่นชัดเจนนะ สี่มิติที่เฮาไปอันเอโกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือลวงฮอบท้อง
34.14
ผลตรวจถือพามี 38 อาทิตย์กับ 0 มื้อเด็กเกิด
วันที่ 1
เด็กแข็งแฮงดี ขอแนะนำท่านหมอให้กินอาหารที่มีธาตุบำรุง บ่ย่างหลายบ่ บ่อาบน้ำเย็น
เย็น
บ่ดื่มเหล้า
บ่
บ่ดื่มเบียร์
บ่กินตำบักหุ่ง
บ่กินตำบักหุ่งโอ้หลีกเว้นเลยตำบักหุ่ง
อืม
กินอาหารที่สุกดี
อืม
พักผ่อนหลายๆเนาะแพทย์หมอเพิ่น
กับอาบเวลาอาบน้ำมันไม่ให้เปิดน้ำเย็น ไปลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง
มีแต่คือนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็บอกแล้วว่ามื้อเกิดเจ้าแม่นมื้อวันที่1แล้วมีแต่ให้อ้นน่ะ พอวันที่25นี่เพิ่นก็ให้ไปอีกเด้
แม่น
ให้ปึ้มของเด็กให้ไปโรงหมอแขวง เราต้องไป
แม่งบ่ได้เห็นหน้าพี่น้องเอ้ยเอโกเบิ่งก็เอามือบังหน้า
ดีใจบ่เฮ้ย
ดีใจแหล้วเนาะ
เจ้าบ่ทันได้เฮ็ดอุ้มเจ้าก็ดีใจแหละ
เออ อยากดีใจเนาะหน้ายังบ่ได้เห็น <laughs> ยังบ่ได้เห็นซ้ำ
ดีใจเห็นในท้องก็ดีใจแล้วพี่น้องบ่ติ
ดุดๆอยู่
ครับเมื่อเดือนนี้ก็ได้เห็นหน้ากันแล้วพ่อกับลูกเพศชายคักแน่เนาะพี่เนาะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดีลาไปก่อน
ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ